โอ้เมกอภิสิทธิ์ก็มาครับผม เออไปม่วนนำกันครับ เอ้ย เจ้าหน้าที่
ค่ายจอห์นนี่มิวสิค ร่วมกับโอทีสตูดิโอมหาสารคาม ขอเชิญทุกท่านพบกับ
โอ้
คอนเสิร์ตเมกอภิสิทธิ์และวงนิยม
สุดยอดใช่ปะ ผู้ใดดิ ไอ้ไหมครับผมตัวเด็โอ้
1 5
สาวลูกสาว
ใส่ลูกสาวดิ
4 3 2 1
น่ารักจังเลย
เอาเบิ่ง
ผู้ใดเลยครับเนี่ย โอ้มี
FC มันหลายแน่นอนนึง
โอ้
ต้องรอคิวเขาเลยญาติคิวมาเพียก่อน
เออ
คิวมาหาอาจารย์ปอง
โอ้นี่เลยครับนี่อาจารย์ปองพร้อม
อาจารย์ปอง
โอ้
นี่จากช่องยูทูบบ่าวพันธุ์พื้นเมืองได้นี่
ครับผมโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ติดตามด้วยนะครับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ
ครับผม
กาฬสินธุ์เนาะ
แมนครับแมน
ว่าอยู่บน
กาฬสินธุ์
เออ
อยู่อุบล
วันนี้มากันวันนี้มาเที่ยวครับวันนี้ มนต์ฮักเชียงคานครับ
มนต์ฮักเชียงคาน
โอ้เจ็ดการครับ
กำลังพบกับ
มีผู้สาวเหรอวะนะ มีผู้สาวเหรอ
มาสัมภาษณ์หน่อยเนี่ย
มื้อนี้ผู้สาว
มีหรือยังมื้อนี้มึง
มื้อนี้กำลังหามื้อนี้
มึงเอาบ่
มันจะปาก
จัดไปครับผมจัดไป
ของแท้
สาวพี่น้อง
ผู้สาววันพี่น้อง
โอ้จัดครับผม สวัสดีครับผม
ว่ากันมาเนี่ย
เออผู้สาวเมืองเมียเลย
เฮ็ดไหน เฮ็ดจังไหน
ได้กับเมีย
เสียงอาจจะดังแน่นอนครับ
เมียครับเสียง
ดังมาก
เจ้าจะไม่มีวันมอบความรักให้กับคนบ้าอย่างเจ้า
บ่เมาปวดขานั่งผู้ไรปวดขาบ่ได้เมียเลย
ครับ โอ้ได้เห็นตัวแท้แล้วครับเมื่อนี้ได้เห็นตัวแท้แล้ว
เยอะ
จวดจวดเออ สุดยอดครับสุดยอด ฮึบฮึบ
เจ้ามากินของแค่ง่ายสาธิตหน่อย
โอเคโอเค
แกง
โอ้นี่ครับ FC เพิ่นมาถ่ายรูป โอ้มีซอยจุบ่เดี๋ยวก่อนบนทางซอยจุนี่เนาะ
โอ้ยผม
บ่เขาบอกอวยไปทางหน้าห้านนะ แล้ว บ่อวยไปทางหน้าห้านเลย จังกันเห็นบรรยากาศพร้อม
กินได้พักแล้วนะ
เฮ้ยนี่ครับผมพี่สายตาพนซอยจุ โอ้โห โทษครับโทษโทษ สุดยอดครับสุดยอด สุดยอด ยัดวะมึงมากิน โอ้สุดยอดครับผม ฮึบฮึบฮึบ เอ้ กินวะกินวะโอ้ย เฮ้ยเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม ฮึบ อยากอวยทั้งหลังเดี๋ยวนะ
เอา เล่านะ
นี่ครับ ฮึบฮึบ โอ้คักคักครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออนี่สัตว์เว้ย เอาไปเลย สัตว์
เก็บสาม
พอดีเพื่อแล้วบอกไงเด้อ
เสื้อแล้วแต่ว่าให้เขาคอยให้เล่า
เออแล้ว เดี๋ยวเราหันเลย สุดยอดครับ เนี่ยครับมนต์ฮักเชียงคานครับผม ม่วนครับม่วนครับ
ผมมีอย่างกับผู้หญิงเนี่ยบาปบ่
บ่ลูก
บ่บาปมันบ่
บ่ลูก
แต่บางคนมันก็บ่บาปหรอกเพราะเขาต่างมาคู่กันมันบ่ต่างกัน แต่ว่าผู้หญิงอ่ะ มันไม่ลูกไม่ผัวอะไรเนี่ยบาปบ่ บาปบาปใครบอกเมียเจ้าเหรอเนี่ยแต่เมียเจ้าก็เสียบอกเอาเร็วเลย โอเค
ตอนนี้ผมพ่อพี่ยังครับผม พ่อพี่โก้ใช่ไหมครับโก้อีสานพระแดกครับผมโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยน่ารักจังเลยครับผม ขอติดตามพี่อยู่ อันเยอะเห็นมันกินแซ่บกินหลายพ่อ นี่ครับ โอ้ย
เอาเสื้อเพจเอาเสื้อลาน
สุดยอดนี่เลย นี่จอยกับผมอีกครับผม โอ้กินเก่งกินเก่งยอมรับอีหลี โก้อีสานพระแดกครับผมสุดยอด
โอ้ยเบาเงิน โอ้โก้อีสานพาแดงเราขออนุญาตได้เด้อ
โอ้ไฟมัน จอยเนี่ย กินได้จังไหนผมเพิ่งได้กินเหล้าเลย อีหลีครับผม กินเก่งอีหลี
ครับ เดี๋ยว จอยแต่ว่า
โอ้สุดยอดสุดยอด
ครับผมครับผมพี่น้องบ้านเฮาสามชัยเฮา
อันนี้ ครับผมครับผม พี่อีทครับผมโอ้ยเบอร์ดีพ่อ
ครับผม
ดาราดังมากๆเลยครับผม
<laughs> อยู่ดีมีแห้งนะพี่น้องเด้อ FC
ครับผมอันนี้บ่าวพันธุ์ครับผมบ่าวพันธุ์
บ่าวพันธุ์เนาะ
บ่าวพันธุ์อันนี้พี่อีทโปงล่าง
โอ้ดีใจดีใจ
ไอ้ยังก็สิแตกแตกตับครับผม
บรรยากาศเนาะ
เพราะว่าผม
ดีมีแห้งสนับสนุนเบิ่งอยู่เด้อ
เห็นของอ้ายไปกินกับพี่นงพี่เท่ง
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้ไม้
พี่ไอ้
สายจุ
ผมมีสายโจอันลูกสาวผมให้ไอ้ทายเด้อคันอยู่สามไส้คือกันไอ้
เดี๋ยวไอ้ไปหา
สุดยอด
เอายังไว้บ่เอาเพจเอายังไว้บ่ไอ้ทักหาผมเลย
ไอ้ติดตาม YouTube อยู่
แม่นครับ
ในเพจอยู่
เพจก็มีครับไอ้อยู่สามไส้คือกันอยู่อันไอ้ไปหาเลย
โอ้ดีใจคนบ้านเฮา สร้างสรรค์คนบ้านเฮาลุยกันไป
ครับแม่นครับ
นำเสนอคนของบ้านเฮา
เอาพี่เนี่ยแล้วแห่งคักครับผม
ว่า
เดี๋ยวไอ้ไปหาบ้านใหม่
อีผู้สาวนั่นนี่จุคัก
เสียงคุณพ่อผม
ไอ้วิวแน่นอนเอาไอ้บ่ได้มึง
บ่
ตับมีอยู่ ประเทศเฮามีอยู่สองคนที่
โอ้ยสิว่าคนลาวนะบ่เป็นน้องๆตัวบ่
ครับ ไอ้ อยากเชิญชวนไอ้ไปบ้านเฮาไปยามพ่อน้ำและกะยามตะพ่อน้ำกันและกะ
ไป โอเคโอเคน้อง
ไปท้ายโจไอ้กะท้าย
เอาพี่
ไอ้ไปเด้อ
เอาพี่สายันแต่จำยืมได้เอา
เอา
ที่มาใส่ยัน
ลืมทีมเลยมาดิ
ตายบ่
ลืมครับผมลืม คนเดียวอยู่ อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์จริงครับผม
อันไอ้สิไปมื้อไหนไอ้ทักหาผม
ขอโทษครับผมโอ้ลืม
ทักหา
พี่ตายตามครับผมเพิ่น เขาต้องพาเพิ่นยากมากครับผมขอโทษกันหลายครับผม
ไปแล้วหนึ่งครับผม
โอ้ย พ่อผู้ใดนอบัดที่นี่ โอ้
ตายตายตาย
พี่เมกอภิสิทธิ์ตัวนี้โอ้น่ารักจังเลย
ไหวอยู่วะเนี่ย อาทิตย์ ไหววะไหววะ ไหว
นี่ครับ เทิงเวทีเพิ่นก็ร้องเพลงม่วนอยู่แล้วเบื้องหลังเพิ่นก็มา อยู่โอ้ยเดี๋ยวครับสุดยอดสุดยอด อันนี้ขออนุญาตทายเด้ออ้ายเด้อ โอ้น่ารักจังเลยเนี่ย เพราะว่าผม
ทีมงานครับ
พอดีผูกเสี่ยวกับเพิ่นพอดี กับอันพี่ตายตำเพราะว่าก่อนเพิ่นจะปีหนึงอะแต่ว่าก็เลยผูกเสี่ยวเพิ่น โอ้พี่ร้องเพลงม่วนยังบ้านดูแลเพิ่นอยู่เนาะอ้ายเนาะ <laughs> คักๆครับผมขออนุญาตถ่ายเด้อครับเด้อ
แม่เก่าตัวนี้
ฮะ
แม่เก่าเลยนี่
บ่โอ้ยนี่บ่ครับนี่บ่โอ้นี่ครับน่ารักที่สุดเลยครับผม พอดีไปอยู่กับอัน โอ้ยไปกินน้ำกันครับกินน้ำกันพอดีปลูกเจียวกับเพิ่นพอดี นี่ครับ
ตะวัน นะตะวัน
น่ารักจังเลยนี่ครับผม ฝากไปเบิ้งครับผมฟังเพลงเพิ่นกิ๊กโกกับใจนี่ผมมักอีหลี ผมมักพี่เปียกเพิ่นร้องกิ๊กโกกับใจครับผมมักอีหลี ไป ฟังกัน YouTube นะ ฟังประจำเลย ไปได้เที่ยวขึ้นเราไป พอดีผูกเซียวก็พอดีขึ้น คักคักคักครับผมโอเคโอเค นี่ครับผม
เล่นขี่แล้วใช่ไหมนี่ แต่ว่าเราหูเรื่องอยู่
ก็ได้หามของ
เอาจังสิครับผม นี่แหละครับพ่อตัวเท่แล้วพูดอีก
อ๋อจะชอบแนวใต้
แกนแกนรอแกนแกนเลยคนแท้น่ะโอ้ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลูกสาว